สวัสดีครับทุกท่านครับผม พบกับเรานะครับ ช่องดาวรุ่ง FAMILY ครับผม ตอนนี้สองแม่ลูกกำลัง กินกล้วยครับต้นกล้วยครับผม อร่อยทุกใจครับ โอ้ยฉีกไปแบบ เรื่อยๆครับผมครับ คุณแม่ นานแล้วที่ไม่ได้กินต้นกล้วย กินไปเลยครับคุณแม่ อร่อยอร่อยอร่อยโอ้ยหลุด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  หลุดมือหลุดมือโอ้โหดูน้องวาเลยครับโอ้ยน้ำลายไหลอ่ะไม่ไอ้น้ำ <laughs> ต้นกล้วยไหลครับ อร่อยถูกใจอย่างเงี้ย ใช่เลย ครับ โอ้คุณแม่ใจเย็นเด้อ แม่ กินแห้งครับ อ๋อกินผิดใจแห้ง คุณละเบิ้งว่ะ แซ่บหลาย ปล่อยไปเฉยเนาะ <laughs> ไม่ยอมปล่อยเลย ถูกใจคักเนาะแม่ ถูกใจพ้นคักอุ้ย ถูกใจแม่ดาวรุ่งมากเลยดูสิครับโอ้ย นานๆทีได้ต้นกล้วย รู้สึกว่า จะอร่อยมากมาย ไม่ยอมปล่อย กอดไว้เลยกับมือ น้องวาก็ ไม่แบ่งแม่บอแบ่งน้องบ้างวะ ต่างคนก็ต่าง เก็บกอดไว้เพราะว่าอร่อยมากมายเลย นานๆทีได้กินต้นกล้วยครับ รู้สึกว่า น้องจะอร่อยเพราะว่าต้นกล้วยเนี่ย จะช่วยบำรุง กระดูกแล้วก็บำรุง น้ำครับไม่ให้นะช้างที่แบบ ขาดน้ำจะกินกล้วยดีครับต้นกล้วยครับจะช่วยบำรุงด้วยและมีน้ำด้วยครับกินไม่อร่อยมากครับดูฮะดีครับเนี่ย ป๊า <laughs> เต็มที่เลยอะเต็มคำ เดี๋ยวคุณแม่ของเราก็กำลังมีท้องเลยครับ จะ20 เดือนแล้ว อีกไม่กี่วันก็20 เดือน ก็รู้ต้อง ช่วยเป็นกำลังใจรุ่นกันไป ว่าจะได้น้องผู้หญิงหรือน้องผู้ชายน้องวาเลนไทน์ก็ลุ้นนะครับผม <laughs> ครับ ต้องลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ อยู่ก็น้องวากินนะครับ นอน ครับ อร่อยแท้ ขอบคุณเลย ถูกใจจริงๆเลยครับ ได้แบบ ยังไงคือว่ามันมีความสุขกับน้องแล้วถูกใจตัวเองอ่ะเออฮะได้กินแบบนี้ถูกใจมากๆเลย พูดล่ะพูดล่ะ คุณแม่ไม่แบ่งน้องเลยอ่ะดาวรุ่งไม่แบ่งวาเลนไทน์เลย <laughs> ว้ายเอามาห่อไว้ผู้เดียวเลยเนาะ เออ อร่อยอร่อยครับ ครับผมครับก็ลูกครับผม แม่ยังให้กินคนนี้ออกเดี๋ยวนี้ไม่รู้มันไม่หนี รู้ไหมฮะ โอเคเลยแม่ มีตัวเดียวนี่แหละ เดี๋ยวลงวาลงวา ลงมาเต็มที่เลย อ่ะพริกเอออุ้ย แรง ปื๊ดอร่อยมับนี่ต้นกล้วยถูกใจครับถูกใจถูกใจ เยี่ยมบักละ อ๋อคือแสบคักแท้ต้นกล้วยนี่เนาะ กลับมากับ กินเลยวันนี้แม่ดาวก็ไปอยู่น้ำจ้าไปทางไหนเฮ็ดธุระทางไหน ไปไหนกลับมาอยู่ตอนนี้ ให้นางว่าอยู่ผู้เดียวเลย ก็ ทุกๆท่านนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับผม ช่วยติดตามเราด้วยนะครับ ช่องดาวรุ่ง FAMILY นะครับผม ก็ ช่วยติดตามด้วยนะครับผมขอบพระคุณอย่างมากๆเลยนะครับ ครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับผมครับ